สวัสดีครับ วันนี้ผมมาอยู่งานมอเตอร์โชว์ของภูเก็ตนะครับ
ใครเห็นธงหมากรุกแล้วก็
ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ
เตรียมตัวได้เลยนะจ๊ะ
เดี๋ยวเราจะมาดูรถสวยๆงามครับ สถานที่ครับผม
เดี๋ยวเราจะไปดูพริตตี้ว่าพริตตี้มีหรือเปล่านะครับวันนี้
ก็สถานที่การเข้างานนะครับหน้าลานหน้านะครับผม
Nexter
แล้วก็มีพื้นที่โชว์รถนะครับ ก่อนเข้างานก็มีอุปกรณ์ครับผม
track ที่ 2จบลงไปครับอย่างไม่เป็นทางการก็เร็วที่สุดเป็นของพฤทธิพงศ์ลีลานันท์ครับเนเตอร์
ก็มีใบแจกนะครับ อันนี้เป็นใบแจกแล้วก็ สวมแมสครับผมสวมแมสก่อนเข้างานนะครับ
55.8 วิ่ง 55 คนเดียวเลย
โอเคครับ ผมก็สวมนะครับ
นะครับตามไปด้วยนะจังทันชนก
อันนี้แมสที่ผมเตรียมมานะครับสวม
เนเตอร์ SGR Racing Team
โอเคดูรถสวยๆครับ
ครับสิริพงษ์กรุ๊ปครับ 56.2 ธีรุธยูนิตครับซุปเปอร์ขับเรซซิ่ง
นี่คือสุดยอดของรถเลยครับคันนี้
โอ้พระเจ้าจอร์จ
56.3 สุรศักดิ์ยาเก่งครับเจ้าบัสครับเนเตอร์
มันยอดมาก
Racing Team 56.4 แล้วก็
คันนี้สวยมากครับผม คือโชว์แบบเด่นเลยครับ
สิริพงษ์กรุ๊ปครับ 56.6 ครับ
โชว์เด่นเลยครับรถคันนี้
วัดครับ 56.6 เช่นเดียวกัน
เป็นรถโตโยต้านะครับผม
โอ้พระเจ้าจอร์จมัน
ผม
56.7
ยอดมาก
ไม่แน่ใจว่ารถคันนี้จะลงสนามหรือเปล่านะครับ
สาขาครับ
แต่สวยงามมากครับผม
กวาง 7.1 แล้วก็ปิดท้าย
โอ้โหสุดยอดครับ
ที่ประวัติผู้ยับครับทิฟฟี่
นี่ครับดูล้อ
57.2
ดู body นะครับ
ถือได้ว่าเวลาค่อนข้างเกาะกลุ่มกันนะครับ
สุดยอดติ๊กเกอร์อะไรสวยหมดเลยครับผม
มีกระโดดลงไปก็จะมีนี่แหละครับอันดับหนึ่งครับ
ได้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นชื่อร้านหรือว่าอะไรสักอย่างนี้นะครับ
ดูแลผิวแท็ก
โอเคครับ ไปดูคันอื่นครับผม อันนี้ก็เป็นรถโชว์นะครับผม
โอ้พระเจ้าจอร์จ
สวยงามมากครับแต่ละคัน
มันยอดมาก
สีสันติ๊กเกอร์ แต่งตกแต่งภายในครับผม สวยครับผมรถดูได้ ล้อครับ โอ้โห สุดยอดครับ ยอดครับผมเยี่ยม ไม่รู้ผมมางานนี้ไม่รู้มากวนเขาหรือเปล่านะครับ ผมยังไม่ได้ขอเขาครับผม คันนี้ก็สวยครับผม โอ้โหหนีบมือผมครับผมท่านผู้ชมหนีบมือผม สวยงามมากครับ ลงติดพื้นเลยครับผม
Nope. A few moments later.
ไปครับไปดูศูนย์โตโยต้านะครับผม นี่ครับ โตโยต้าก็มาโชว์นะครับผมงานนี้ สุดยอดครับผมรถ ป้ายแดงครับผม สนใจสั่งซื้อได้ครับ สำหรับผม นี่ก็สวยครับ ครับผมนี่เป็นฝั่งอีกโซนหนึ่งนะครับผมรถสวยเหมือนกันครับโซนนี้มีสองฝั่งนะครับไปครับไปดูกันครับผม อันนี้คือเบอร์อะไรครับ เป็น number เลย อ๋อแบบเวลาเราโหวตใช่ไหม ก็มีการโหวตรถด้วยนะครับผม โชว์แข่งความสวยงามครับผม เดี๋ยวกรรมการจะมาตัดสินครับไปเข้าไปดูในงานครับผม ดูแบบชัดเจนเลยครับ รถแต่ละคันสุดยอดครับผม สวยๆทั้งนั้น ไปครับไปดูข้างใน ครับผมคันนี้ก็สวยครับสุดยอดคันนี้ ทุกอย่างลงตัวครับ perfect โหลดต่ำครับผม
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ป้ายทะเบียนภูเก็ตครับผม 1234สวยมากครับผม เสียดายเข้าดูข้างในไม่ได้นะครับ ผมจะฟอร์มเปิดประตูดูครับเดี๋ยวเจ้าของรถเขาจะมาไล่ผม ดูแบบทั่วๆนะครับผม คันต่อคันดูให้ชัดเจนเลยครับ อันนี้เป็นงานของโตโยต้าจริงๆนะครับผม โตโยต้ามาจัดงานครับ จัดได้สวยแล้วก็มีตำรวจมาคุมในงานด้วยครับผม ผมไม่แน่ใจว่าผมจะโดนคดีอะไรหรือเปล่าครับ
รีโวนะครับเตรียมตัวนะครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูที่เขาแต่งโชว์รถนะครับผม
ซ้อนได้เลยนะครับ
ครับเดี๋ยวเข้าไปดูในงานเลยครับ
รออีกนิดนึง
ครับผมเป็นอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับยางนะครับผมใครสนใจก็นี่ครับ รายชื่อครับผมชื่อร้านติดต่อได้ครับผม ราคาเท่าไหร่ผมไม่รู้นะครับ ไปคุยกันดี ผมอาจจะไม่มีข้อมูลนะครับ ดูเอาเองครับผมสวยๆ
นี่ผมยังทนใช้ iPhone 6s อยู่เลยคุณโน้ต
นี่ก็อีกร้านหนึ่งครับผมเป็นน้ำมันเครื่องครับผม นี่ครับ ป้ายชื่อร้านครับผม
มานั่ง หลบแดด นั่งหลบแดดอยู่ ตอนนี้ตรงบริเวณเขาเรียกว่า ซุ้มผู้บรรยายทรมาน
ดูลานกิจกรรมด้านหน้ามาก่อน
นี่ครับดูแม็กครับผม
อยู่ในรูปแบบ
แม็กสวยๆครับผม
New Normal เนี่ยแต่ว่า
5ก้านครับผมสวยงามมากยอด
เพิ่มมาตรการในเรื่อง
นี่ครับมีคนมาแนะนำสินค้าด้วยครับผมสินค้าด้วยครับผม พริตตี้สวยๆครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ขอบคุณครับ
มีการสวมหน้ากากอนามัย
ครับผม
นะครับมีเจลล้างมือคอยบริการไว้ให้ตามจุดต่างๆนะครับรวมไปถึงจำกัดปริมาณคนที่เข้ามา เขาเรียกว่าเข้ามาชมมาร่วมเล่นกิจกรรมข้างในกับเราด้วยแล้วก็ใครถึงแม้ว่าการแข่งขันใน
เป็นอีกร้านหนึ่งครับผม
จอ LED
เกี่ยวกับโช้คอัพนะครับโช้คอัพรถครับผม
ก็จะ
ใครชอบแบบสไตล์ไหนก็สั่งได้ครับผม
เราพูดตรงนี้ไป
อุปกรณ์เกี่ยวกับการแต่งนะครับแต่งรถ
เสียงนี้
สวยๆครับ
เริ่มแล้วพี่
สุดยอด
นั่นน่ะ
ปากครับที่แล้วการใช้ชีวิตที่สอง
20 นาที
ชิ้นส่วนอะไรก็คือผมไม่รู้นะครับ
ของ
ทั้งหมดก็เรียนนะครับ
ครับผม
มีนะอันนี้กระโดดลงมาจาก
จะมี
ลุยซะหน่อย
ครับผมนี่ก็อีกร้านหนึ่งนะครับ เป็นอุปกรณ์แต่งกับเกี่ยวพวกหลอดไฟนะครับผม
ไทยสมอ
ความคมชัดเท่าไหร่ก็แล้วแต่คนชอบครับผมมาปรึกษาช่างได้นะครับ
ชานนท์กัมปนาทสุรินทร์แล้วก็ปิด
สุดยอดครับงานนี้
ที่หนึ่ง
นี่เกี่ยวกับอะไร นี่ครับเป็นของจังหวัดภูเก็ตครับผม อุปกรณ์แต่ง มีโล่เกียรติรางวัลนะครับ ร้านชื่อดังของภูเก็ตเลยครับ
แต่ตอนนี้รู้สึกว่าอากาศจะดีไป
ตอนนี้อากาศจะออกไปในแนวยุโรปนิดนึงครับจะเป็น
อ้าว การซ้อมรอบที่สองครับของไทยรัฐ
เดี๋ยวเข้าไปซูมนี่ครับมาดูใกล้ๆเลยครับผม อุปกรณ์แต่งครับ นี่ครับสุดยอดของรถนะครับผมเสียงฟูแล้วครับสุดยอด
ให้สัมผัสถึงสมรรถนะของรถยนต์
อยากได้แบบไหนปรึกษาได้ครับผม
ตอนนี้เนี่ยหลายรุ่นมาก
คุณโน้ตลงไปด้วยใช่ไหม
ไปด้วยครับ
มีใครมั่ง
มีผม เมนแมทคาว มานัท
นี่เป็นจอขนาดใหญ่ครับผมอยู่ในงานที่เขาแข่งรถนะครับ
ครบเลย ไฮ ไม่ใช่ Hilux สิต้องเป็นแคมรี่ก่อน
เขาแข่งรถข้างในเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับผม
ที่เป็น
CHR
CHR
จะพาเดินรอบๆงานก่อนนะครับ
แล้วก็
เดี๋ยวค่อยเข้าไปดูกันนะครับผม
Cross
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
เล็กโต้
มาแล้วเหรอโอ้
นี่เป็นบริเวณโซนหลังแล้วครับ ให้ดูนี้แต่งแบบก็คือยังไม่สุดแบบสไตล์เดิมๆแต่งแบบเรียบๆนะครับผม เรียบๆแต่งแบบง่ายๆคือสไตล์แบบ ก็ กับเกือบเหมือนวัยรุ่น แต่ก็ไม่เชิงแบบวัยรุ่นแบบเต็มร้อยเท่าไหร่ครับผม ก็วัยปานกลางครับแต่งเรียบๆแต่ถ้าว่าเป็นโซนของวัยรุ่นโน่อยู่ฝั่งหนึ่งครับผมแต่งแบบติดพื้น
สะดุ้งเลย
นี่ครับผมจะพาเข้าไปดูในงานนะครับผมนี่เป็นชื่อสถานที่ครับผมจะเข้าไปดูในงานครับรถสวยๆทั้งนั้นแล้วครับผม ไปเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ
หนุ่มๆว่าเดี๋ยวต้องดีเดี๋ยวตอบปั้งไปโอ้โหนิ่งเลย
สวยงามมาก ครับดูรถคันนี้ครับสุดยอด สวย
59.979 นี่แหละเลขเ
รถสนามหรือเปล่าพี่เป็นรถสนามหรือเปล่าครับ
รถใช้แข่งครับ
อ๋อโชว์นี่นะ สวยครับผมคันนี้ ไม่ใช่รถสนามรถแข่งอะไรนะ แต่ว่าแต่งสุดยอดครับผม เต็มสู่ทุกอย่างครับ เป็นของโตโยต้านะครับ สิงห์สนับสนุนครับผม
วันนี้เมื่อเช้าผมพูดถึงเรื่องของ sector เวลา sector
ครับ
ให้ดูเวลา
สวยครับ
sector ว่าถ้าจะให้เร็ว
ดู
sector 2เนี่ย
อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ารูอะไรนะครับ
19
เดี๋ยวผมส่องดูครับผม เห็นอะไรไหมครับ ไม่แน่ใจว่ารูอะไรครับ ถ้าใครรู้ก็บอกผมด้วย
เอาดิ
รุ่นที่เร็วๆจะอยู่ที่ประมาณ
นี่อีกหนึ่งคันครับสุดยอดคันนี้ก็สวย
เจ้าจอร์จ
อันนี้เข็มวัดก็
มันยอดม
sector
ไม่แน่ใจยี่ห้ออะไรครับผม
าก
9.8 นะก็เร็วเหมือนกัน
นี่ไงถือว่าเร็วถือว่าเร็ว
นะครับ
โอ้โห แต่ละคันครับ
ที่พูดค้างไว้ที่ว่า
สุดยอดสวยๆนั้นครับผม
นักแข่ง อาจจะยังปรับตัวไม่ทัน
เดี๋ยวมาดูข้างในครับ
เพราะว่ามาจากรถล้อเปิด
แอบ มาแอบดูข้างในครับ
มาจากโกคาร์ท
มาโกคาร์ท
โอ้โหข้างในครับ
รถออดี้
สุดยอด
เอ๊ะทำไมมันสูงสูง
เป็นยังไงว่ารถออดี้
ถ้ามันมีตัวถังไงพี่
อ๋อ
ดูล้อครับ
โอเคได้รถ
สุดยอดเลยครับ
รถออดี้ไง ค่า CG ที่สูงขึ้น
การตอบสนอง
นี่เป็น
มันช้า
โชว์รถงานของภูเก็ตนะครับผมถือว่า เป็นงานใหญ่ใช้ได้นะครับผม แต่ละปีแต่ละปีก็ อาจจะมาจัดที่ภูเก็ตเราครับผม
อย่างเคยแบกน้ำหนักอยู่ไม่เกิน300กิโล
ก็จัดบ่อยครับงานของภูเก็ตครับ
มาเจอตันฝ่า
บวกเข้าไปตันนึงอ่ะ
ก็
นี่ก็อีกหนึ่งคันครับผม สุดยอดเหมือนคันนี้ครับ ดูข้างในครับผม มีเหล็กกั้นข้างในเลยครับผม ดึงตัวรถนะครับ
ประมาณ 2 3 4 5 6
ก็รถมาแรงกันฉีกครับผม ผมไม่แน่ใจว่าข้างในเขารื้อออกทำไมครับ ถ้าใครรู้ช่วยบอกผมนะครับ นั่งได้หรือเปล่า
อะไรที่ตัวก็ปรับที่กัน
ว่าเมื่อวันที่ผ่านมาผมมาเดินที่อยู่งานโก
น้อง ก็เป็นจอนะจอทีวีใหญ่เลยครับผม ในงานที่ว่าอยู่ในสนามครับผม อันนี้คือยังตั้งซ้อมกันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในสนามจริงครับผม โอเคครับ
ใกล้เนี่ยอะไร
น้ำระเบิด
ครับ
ระเบิดอ่ะ
ก็
ก็เข้าแคมป์ครับ
มีอยู่ 3 คันนะครับผม และรถสวยๆครับ
ก็
3 คันโชว์เด่นเลยครับในงาน
ได้
แต่ว่าครอบครัวก็เรียกอะไรบรรดาศิลปินตลกเขาดีเขาช่วยเหลือกัน
ครับ
ก็มีผู้คนมาเรื่อยๆนะครับ
จ้าแก
แก๊งตะบอลนักคอม
หาไม่จำกัด
โอเคครับ
ต้องมา
นี่ครับเป็นบริเวณอีกมุมหนึ่งครับผม
แสดงคอนเสิร์ตล่าสุด
เป็นมุมในงานตรงกลางเลยนะครับผมลานตรงกลางเลยครับผม โชว์รถสวยๆ2มุมอีกมุมนี้ก็เป็นโชว์รถก็เป็นรถแต่งเหมือนกันครับ แล้วก็ไอ้ตรงกลางนี้ก็เป็นรถโชว์ที่ว่าแต่งแบบเต็มที่นะครับผมก็เป็นรถแข่งเลยครับ
เข้าไปในลิฟต์
แล้วก็อีกฝั่งนี้ก็ สวยครับ เป็นรถแต่งแบบเต็มเลยครับ เต็มสูบเลย
เอาหัวเข้ามุมไว้
สวยงามมากครับผม กลางเลยครับผม
ผมพูดอย่างนี้เลย
ใช่
ต้องอยู่นิ่งๆ14 วันนี่ผมว่าก็ไม่สนุก
ตกงานไปครึ่งเดือน
ครับตอนนี้เริ่ม list ตอนนี้เริ่ม list แล้ว
ครับผมชมรถสวยๆครับ
ดูหนังเรื่องอะไรบ้าง
เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับ
พระเจ้าจอร์จ
ไปดูข้างในงานครับผม
มันยอดมาก
ตอนนี้เราชมบริเวณรอบ ข้างในอีกจุดหนึ่งก่อนครับ นี่ครับดูรถสวยๆแล้วก็มีพิตตี้นะครับ
เตรียม
พิตตี้ก็คือมายืน โชว์รถนะครับผม
4วันครับ
สวยๆครับผมพิตตี้สวย
ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนำธงชาติไทย
รถตี้ก็สวยรถก็สวยครับผม
โอ้โห
สวัสดีครับ
คราวนี้ดี
ครับผม
นี่ on board
รถสวยครับผม
ใช่
ใน
นี่ครับ คนก็สวยครับสุดยอด
วีโว่
ขอบคุณมากครับ
โอ้ย
นี่ก็อีกหนึ่งคันครับผม
นี่ครับตามภาพหลังชิเคนครับขวา
สวัสดีครับ นี่ครับ
ซ้าย
ยืนโชว์รถอยู่ครับผม
แล้วก็ขวา
สวยทั้งคนทั้งรถเลยครับ
เดินนะครับตรงนี้เป็นทางโค้งที่ 1ครับมีบิดปลายโค้งบิดซ้ายก็เข้าสู่เทิร์นสุดท้าย
สวยงาม ครับ สวัสดีครับ
นี่ถึงจุดเบรกครับ
นี่ครับ
ชิดดาว
สวยครับผม
ในลิโก้
รถก็สวยครับ
สามออกครับกินเหลือเฟือ
เดินสบายสบายครับ
ขอบคุณมากครับ
สามออกมาแล้วก็สับสี่
น่าจะเป็นเจ้าบัส
ดูให้ทั่วเลยครับ3 คัน
เป็นเจ้าบัสครับจากเอ็กซ์เตอร์ครับ นี่ผ่านเส้นตรงนี้แล้ว
เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในงานนะครับในงานสงสัยจะเริ่มแล้วครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูในงานนะครับตอนไปถ้าเป็นบริเวณก่อนจะเข้างานครับผมมีป้ายบอก เป็นดารานะครับผม ดาราเป็นนักแข่งครับ นี่ครับรถน่าเป็นรถเขาโตโยต้าครับผม เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในงานครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผม นี่ก็เป็นหนึ่งอีกสถานที่ก่อนจะเดินเข้างานนะครับผมมีพิตตี้ยืนอยู่ผมไม่แน่ใจเขาปรึกษาอะไรกันนะครับ ไม่ใช่เรื่องของเราครับอย่าไปยุ่งครับ ครับผมเป็นหนึ่งสถานที่ที่ว่าก่อนจะเข้ารับชมงานนะครับผมบริเวณรอบข้างก็มีเจ้าหน้าที่ที่ว่าให้ทำตามกฎนะครับผมลงชื่อหรือว่าแกน นี่ครับ ลงชื่อเข้าออกครับผม ตอนนี้ผมก็เข้ามาถึงในงานแล้วครับผม
เริ่มเห็นเวลาดีๆของ
ในงานก็เขาจัดแข่งรถอยู่ครับตรงนี้
กลุ่มนี้กันแล้วครับเข้ารอบ4ครับ
สถานที่ตรงนี้ก็คือแข่งรถที่เป็นทางโค้งนะครับผม
เข้าช่วง prime time ที่พี่อั๋นบอกแล้ว
โอ้โหรถแต่ละคันสุดยอดครับ
นี่ มาแล้วครับเป็นกีตาครับโฉบซ้ายขึ้นมา
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาซุ่มดูอีกคันหนึ่งครับผม
carry มาดีกว่าครับ speed ยืดได้ขนาดนี้
นี่ครับมาแล้วครับ
ออกจากโค้งหนึ่งมาดีกว่า
โอ้โหยอดครับ
ออกจากโค้งสุดท้ายไม่ใช่โค้งหนึ่งโทษทีครับ ดูรอบต่อไปของเมฆและกีตาให้ดีครับ
ตอนนี้จอด
นี่ครับมาอีกคันหนึ่งครับผม
เลยครับ
ผมว่าน่าจะ
โอ้โห
ปล่อยให้การจราจร
เสียวมากเลยครับผม
โล่งๆหน่อย
ผมอยู่ตรงโค้งเลยนะครับ
น่าจะเป็นทรงนั้นมากกว่าอันดับหนึ่งเขาเป็นของอนันทรครับ
มาแล้วครับคันหนึ่งโอ้โห
ตามด้วยพี่สารสาสกุลแล้วก็ภูวิทย์
ไปแล้วครับผม
1 2 3นะครับอันดับ4เป็น ดีนี่
มาแล้วครับคันหนึ่ง
ซีเมตตกเป็นอันดับที่ 6ครับตามด้วยภวิท
โอ้โหไปแล้วครับแต่ละคัน
เนี่ยเมื่อเช้า
ครับมาแล้วคันหนึ่งสองคันครับผมสามคันโอ้โหแต่ละคันครับไล่บี้กันมาแล้วครับตอนนี้โอ้โหตาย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 
ตอนนี้ยังเอาลงมาไม่ได้ครับภวิทย์ครับ
ไปแล้วครับ กล้องจับไม่ทันแล้วครับรถหลายคันนะครับ ไล่บี้กันมาแล้วครับผม
ต้องบอกว่า ปรับตัวได้เร็ว
ก็
แล้ว
นี่ครับแต่ละคันแรงๆนะครับผม
อยู่ ที่ผู้ฝึกสอนแล้วก็วิธีการฝึกซ้อม
ล้อนี่เหม็นเลยครับตอนนี้ฟุ้งเลย
น่าจะมีการฝึกซ้อมมาพอสมควร
ใช่ครับ
กลิ่นเหม็นเลยนะครับ
แต่อย่างไรก็ตาม การมาวิ่งในรูปแบบของ street circuit แบบนี้แล้วปรับตัวได้เร็วขนาดนี้ไม่ธรรมดา
คันนี้เป็นอะไรไม่แน่ใจว่ารถ เสียหรือเปล่านะครับ น่าจะเป็นรถเจ้าหน้าที่หรือเปล่าครับอ๋อ
ใช่
เพราะว่ามี
ชะลอให้เพื่อนไปก่อนนักแข่งเหมือนกันครับ
โค้งลัดโค้งไม่ได้
ถือว่าทำได้ดีครับ
ครับ
มาแล้วครับคันหนึ่งโอ้โหไปแล้วครับผม
59.1 ครับสำหรับอนันทร
กล้องจับไม่ทันเลยครับ
อย่างครับเวลาที่ผมเล็งเอาไว้ต้องมี58 ต้องมีครับสำหรับวีออส
มุมสวยๆเลยครับ
One Make Race
มาแล้วครับ3 คัน 4 คันโอ้โหควันขโมงเลยครับผ้ม
โอ ยมา
ไปแล้วครับ
23 ครับเบรกล็อกมาเลย
คันหนึ่งบี้มาแล้วครับ โอ้โห
ณดลวัฒนธรรมครับ
เหมือนรถของเล่นเลยครับนี่ของจริงเลยนะครับ
ชื่อเหมือนลูกชายเพื่อนผมเลยนะ
นี่เป็นรถจริงๆเลยนะครับ
น้าดอน
โอ้คันนี้มาแรงมากครับผมโอ้โหปาดมาแล้วครับผม สุดยอดครับผม
สนามนี้เนี่ยมันมีหลายที่ที่ชวนให้เบรกลึก
โตโยต้าทั้งนั้นเลยครับผม เป็นงานโตโยต้าทั้งนั้นเลยครับ
มันไปยืนกวักมือมา เบรกตรงนี้
โอ้โหมาแล้วครับผ
แล้วลึกแล้วกลายเป็นลึกเกินครับ
ม นี่ครับเป็นตากล้องที่อยู่มุมบนนะครับผม
ก็เป็นความหวังของมอเตอร์สปอร์ตบ้านเรา
สาดกล้องตรงโค้งเลยครับผมแบบสวยงามมากครับผม ครับผมวันนี้ก็มาเที่ยวงานมอเตอร์โชว์ของภูเก็ตนะครับผมเป็นงานใหญ่ประจำปีเลยนะครับ ก็รู้สึกจะจัดบ่อยนะครับผมงานนี้ก็สถานที่ก็ผมพาเดินท่านผู้ชมไปเที่ยวจนทั่วแล้วครับผมนี่ก็เป็นบริเวณจัดงานนะครับผมโน่นรถแข่งอยู่นะครับ ก็คือยังแข่งกันอีก ผมไม่แน่ใจว่าอีกกี่วันนะครับผมของภูเก็ตนะครับจัดอยู่3 วันแต่วันนี้ผมมาถ่ายวันที่2นะครับผม รู้สึกรถแข่งนี้เขาจะแข่งเก็บคะแนนกันนะครับ เดี๋ยวถ้าว่าท่านผู้ชมทางภูเก็ตหรือว่าทางจังหวัดอื่นก็ สำหรับพรุ่งนี้ก็ยังมาได้นะครับผมก็คือจัดอยู่3 วันก็พรุ่งนี้ก็ยังมาเก็บบรรยากาศ งานแข่งของมอเตอร์โชว์ของภูเก็ตได้นะครับ ก็มาก็คือยังมีการตื่นเต้นหวาดเสียวก็วันนี้ก็น่าจะทั้งวันครับผม บริเวณที่เขาจัดงานก็น่าจะมีกิจกรรมกลางค่ำกลางคืนนะครับ ก็สำหรับใครชอบก็มาได้นะครับงานนี้สำหรับงานนี้นะครับผมก็นานๆทีจะมีครับผมไม่ใช่มีบ่อยนะครับ สำหรับกินเที่ยวตามสุดใจวันนี้ก็ผมทำคลิปนี้ก็คือลงทุนเพื่อท่านผู้ชมนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ผมพอเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปมันยาวเดี๋ยววันหน้าผมจะไปทำคลิปอะไรใหม่ๆให้โปรดติดตามดูนะครับสำหรับวันนี้กินเที่ยวสุดใจก็บ๊ายบายนะครับผมสวัสดีครับ